ทุกคนแล้วก็ ยกบาตรขึ้นมาโลด ไอ้ที่เหลือจากบาตรก็ห่อไว้หันละตั้งไว้หันละบ่เป็นหยังดอกถือว่าได้บุญนำกันนั่นละ เออที่เหลือจากบาตรพระคุณเจ้าก็ตั้งไว้หันละ เออข้างในก็สิอัง เออถ้าแล้วแล้วก็ติดบาตรเด้อลูกหลานเด้อ โจมขึ้นมาจังบาตรขึ้นมาก่อน
ครับมื้อนี้มาบุญ ทำบุญบ้านของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะบ้านเลขที่เก้าสิบ
พี่น้องก็มาหลายมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
หมู่สองนะครับเก้าสิบหมู่ทับสอง ครับมุนพระคุณเจ้าเนาะครับอ่าทางวัดบ้านดอนภูหรือว่าท่านพระครู
ใกล้ไฟมาบ้านกันเจ็ดวันกันแล้วกันที่มาประกอบพิธี ได้บุญได้กุศลนำกันของบ้านใหม่
ครับมา อ่า
ของเสียจวน
สันนะครับภัตตาหารเช้าอยู่ที่บ้านเสี่ยจวนบ้านเลขที่เก้า
เออเอา แล้วแล้ว ซอยกันเด้อผู้ชายเฮานะครับโดยเฉพาะผู้ชายเฮา
ศูนย์ ทับสองเนาะครับเนาะหรือว่ามื้อนี้ ครับตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับตัวเลขขันน้ำมนต์ที่
โจมบาตรขึ้นมาซอยกันมาตั้งต่อหน้าพระคุณเจ้านั่นนะไปใกล้ๆ
พระครูเพิ่น อ่าเฮ็ดขันน้ำมนต์ครับ
ยับเข้าไปใกล้พระคุณเจ้าบาตร
ยิ้มเบิ่งว่ามันเป็นหกศูนย์ละครับอ่า เอฟ ซี แอดยิ้มก็
เข้าไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเด้อ
ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะครับอ่ากับพิจารณาซอยกันครับผมพร้อมกับแม่ครูก็มา
ตั้งใกล้ๆเออ เดี๋ยวพระคุณเจ้า
อาจารย์สมจิตก็มาพุ่นนะครับมื้อนี้ ครับเสี่ยจวนก็มาครับบ้าน
ซอยกันเด้อผู้ชายเฮานะครับมาใกล้ๆตั้งเข้าไปใกล้ๆพระคุณเจ้านะ
<laughs> แม่ครูว่าบ่มาบ่ได้ซั่นนะ เก้าศูนย์ทับสอง
เออเอาเข้ามาเข้ามาตั้งตามนั้นละ
คือนะครับ
เออเก้าสี่ทับสองมันตั้งก็ดีแล้ว
ครับ บ้านยัง
มันเลยลอยออกก่อน วันวันนี้เจ็ดเจ็ดแปดออกเจ็ดเจ็ดเก้าห้องห้องหวน ออกห้องห้องหวนซ้ำมันเนี่ยว่าจะแข่งกับปูตาแล้วว่าจะแข่งกับเจ็ดแปดเจ็ดเจ้าของแพ้แพ้
เออ สู้ เสียสู้เสียผู้ตาบ่ได้
ซอยกันเข้ามาเด้อ
เออ
ไอ้ที่ แต่เมื่อเหลือก็ได้หันละไว้หันละเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล อ่ะ เอาไว้หันละซุ่มเหลือก็ได้
ตัวเลขขันน้ำมนต์ครับ
บ่เป็นหยัง
เอาไว้แล้วเออใส่รถเลยเพื่อนใส่รถเลย
อ่ะ ก็คงสิเรียบร้อยเนาะบาทครบแล้วเนาะ
เออ
อ่ะ อ่ะส่วนได้เบื้องต้นนะครับ อ่ะวัตถุปัจจัยก็ถวายไป
เอาไว้แล้ว
กับภัตตาหารนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออก็
เออ ครับก็ขณะนี้ก็คงที่จะได้เวลาอันสมควร ที่จะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาแล้วล่ะนะครับ
เอ้ยน้องเกณฑ์เขาไว้ในไปเด้อ
พ่อแม่พี่น้องลูกหลานที่อยู่ข้างนอกก็ประนมมือนะครับตั้งจิตอธิษฐานกล่าวคำถวาย
อันนี้ครับเป็นหลานสาวของแม่ครู่นะครับลูกสาวเสี่ยจวนครับน้องเกณฑ์
สังฆทานพร้อมกันนะครับกับเจ้าภาพ ครับขณะนี้ก็คงที่จะได้เวลาสมควรที่จะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาแล้วล่ะนะครับ ในเบื้องต้นทำบุญแต่ละครั้งนั้นก็มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธาน ในเบื้องต้นน้อมนำถวายข้าวพระพุทธเจ้าก่อน ต่อจากนั้นก็น้อมนำถวายสังฆทานอุทิศจตุปัจจัยทีเดียวเลยนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องก็คงที่จะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ จับเข้าไปข้าพระพุทธเจ้า หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมะกรังกะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าตามกระผมนะครับ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะเออว่าจะจวนจะเข้าเข้าไป เออ ว่างไป จับเข้าเขาเด้อจับเข้าเขา ทุกคนเขามาลูกหลานเขามาทางนี้ ว่าจับจับไปหันละจับไปหันละ เออจับไปหันละ ว่าตามกับผมนะครับเออจับจับเป็นลูกเออ
จับเอาจับต่อพ่อก็ได้
จับหันละจับไปหันละ ว่าตามกับผมนะครับ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็นบุญครับทำบุญบ้านนะครับของเสี่ยจวนนะครับ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโย ชน์ และความสุข
อ่า แม่ครูหอมหวนเฮาพร้อมกับอ่าหมู่ญาติลูกศิษย์เนาะครับอ่าลูกศิษย์ลูกหาครับมา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต
บุญบ้านของเสี่ยจวนครับพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองครับผม
้น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
เสี่ยจวนสายฝันเงินล้านเนาะครับอ่าได้ขันน้ำมนต์เนาะครับแอดยิมก็ได้ถ่ายให้
ขออานุภาพแห่งกุศลผลบุญ
เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้ว ครับแอดยิมเบิ่งว่ามันเป็นหกศูนย์เนาะครับอ่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ที่ได้บำเพ็ญณ
ครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใช้วิจารณญาณในการรับชม
เวลาวันนี้ จงเป็นปรวะปัจจัย เป็นวิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปทั่วไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ตลอดทั้งลูกหลานและญาติมิตร ที่ใกล้ชิดและห่างไกล ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ และพญามัจจุราช ขอมารับกุศลผลบุญ ณ ที่นี้ ถ้าทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็พาเทินสาธ
สาธุสาธุครุับอาสาธุไปนำกันเด้อครับเด้อครับอ่า
เอา รับเข้าไปก่อนพอดีเราไปไปไปใกล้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 เออ
ครับเสี่ยจวนครับประเคนเนาะครับอ่าหรือว่าถวายครับภัตตาหารนะครับ
ครับครับ เอาบาตรเข้าไปก่อน เอาบาตรเข้าไปก่อนเอาบาตรเข้าไปก่อนเด้อ
ทางพระคุณเจ้า
เออครับรับเข้าไป บาตรเข้าไปถวายบาตรก่อนว่าเขาน้ำก้น
เอาไว้เด้อ เอาไว้เด้อ เอออ่ะ อันหนึ่งสองสามเขาเกียรเกียนกันไปฮะเออหนึ่งสองสามโอเคครับโอเคครับ
เอาเอาเอาซ่องเอาเอาเอาซ่องเอาซ่อง เดี๋ยวเด้อเอาซ่องเอาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ครับครับ
เอาซ่องนี่
โอ้
เออ
ซอง
ถวายตามลำดับนั่นแหละลูกไปนะซ่องไปซ่องไป เออไป
ครับอ่ะเสี่ยจวนถวายนะครับอ่า ปัจจัยนะครับให้ทั้งพระคุณเจ้าครับก็สาธุสาธุครับผม
ถวายถวายปู่
เอาเกณฑ์ครับประตูเข้ามาถวาย ถวายแต่ผ้าข้าวก็ได้เกณฑ์
แล้วว่า เขาว่าครับเนี่ยคือ
ถวายแต่ผ้าข้าว เออนั่นแหละวางนั่นเลย
คือ
เฮ้ยเด็กนอกไปอย่างนี้เนี่ยเทวดา
ประหยัดน้ำนี่แหละเตรียมมา
เตรียมตัวก่อนน้ำ
แก้วแก้วด้วย แก้ว
ครับถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าเสร็จเนาะครับเนาะอ่าครับผม อ่าก็รอติดตามอีกเทื่อนึงครับก็อย่าลืมครับอ่าตัวเลขขันน้ำมนต์ครับที่พระครูเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้เนาะครับเนาะอ่าก็แอดยิ้มไทยให้ได้เบิ่งแล้วครับให้โชคๆมันๆนำกันครับแม่ครูหรือว่าปู่เฮาก็มามื้อนี้ครับบ่ว่าจะเป็นพ่อสมจิตเฮาก็มาเนาะครับเนาะที่บ้านเสี่ยจวน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ครับโศกๆมันๆกับตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับเด้อครับหรือว่าบ้านเลขที่ของเสี่ยจวนครับเลขขันน้ำมนต์ครับแอดยิมได้ถ่ายลงอ่า ในช่อง YouTube ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องคนละไลค์คนละแชร์ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสวัสดีครับ